ถึงสนามบินแล้วครับ วันนี้พาลิก้าไปเชียงรายครับ จองตั๋วแบบเร็วๆ ไปคืนเดียว เสาร์อาทิตย์ ไปกับย่าครับ เดี๋ยวไปดูกิจกรรมกันนะครับ แอบบอกว่าสนามบินดอนเมือง ถ้าใครคิดว่าจะเอารถมาจอดนะครับ คิดผิดมากๆครับ วันละ สองร้อยห้าสิบ ไม่มีที่จอดครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือป้ายบอกทางถ้าผู้บริหาร เอ โอ ที ได้เข้ามาฟังนะครับ เอ๊ะเขาคงไม่มาฟังหรอกครับ คือคือป้ายบอกทางคือไม่โอเคเลย คือหาลานจอดรถประมาณสักชั่วโมงหนึ่งครับ เพื่อที่จะหาทางเข้านะครับ คือเราเห็นลานจอดรถแต่เราเข้าไม่ได้ครับ ก็ป้ายบอกทางเบลอบ้าง ขาดบ้าง ก็ก็อ่าฝากพิจารณาครับ เดี๋ยวเราเช็คอินก่อนครับ
ขออภัยนะคะ ขณะนี้หุ่นยนต์กำลังทำความสะอาด
ครับ ตอนนี้เราก็ผ่านการตรวจเพื่อเตรียมขึ้นเครื่องมาเรียบร้อยครับ ลิก้าก็มีผลไม้
นี่ ผลไม้
มีอะไรอีกครับ
ทิชชู่เปียก
ทิชชู่ทิชชู่เนี่ยจริงๆแล้วมันก็เหมือนสแกนแล้วเห็นนะครับ แต่เขาเข้าใจว่าแบบว่าเราเดินทางกับเด็กนะครับ
มีน้ำ
แล้วก็นม
มีนม เขา เขาอนุญาตให้ผ่าน
นมเนี่ยเขาอนุญาตเพราะว่านมเนี่ยร้อยแปดสิบมิลลิลิตร
ร้อยแปด
เขาก็อนุญาตนะครับ เรามาสองกล่อง
ก็
เขาบอกว่าเพื่อดื่มบนเครื่องโอเค แล้วที่เหลือเราก็ไปซื้อ
อา
ทีนี้อ่า ย่าใส่ถุง Starbucks จริงๆแล้วเราไม่ได้ซื้ออะไร Starbucks ข้างในก็คือข้าวกุนเชียง
อาหาร
นะครับ ทีนี้ การเตรียมตัวเดินทางขึ้นเครื่องของลูก เราต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง จริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่ากระเป๋าแบบนี้ดีมาก อย่างที่ผมรีวิวว่าผมโดนหลอกจากคนขายใน Shopee มาครั้งหนึ่งก็คือเอากระเป๋าเสียๆมาให้ การซื้อก็ควรซื้อร้านที่เขา ขายดีๆนะครับ ได้ขายหลายชิ้นแล้วก็มีผลโหวตดีๆ ทีนี้ หลักการเลยก็คือเราก็ควรเตรียมอาหารเตรียมนมเตรียมน้ำได้ไหมน้ำเนี่ยจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องเตรียมนะครับ เพราะว่าข้างในนั้นเนี่ยเราสามารถกดน้ำดื่มได้ ก็จะมีโซนที่อยู่ตรงแถวๆหน้าห้องน้ำก็จะมีที่กดน้ำให้ดื่ม เราก็เตรียมพวก ขวดแบบนี้มาแล้วก็กระบอก กระบอกแบบนี้นะครับ มาให้กับเขา แล้ว ช่วงคอยเครื่องเราก็ป้อนข้าวเขาได้เลยครับ เนื่องจากว่าลิก้าเนี่ยง่ายตรงที่ว่าเขาอะชอบกินกุนเชียงนะครับ พอเขาชอบกินกุนเชียงเนี่ยเราก็เลย ทำกุนเชียงมาให้เขา แต่ก็ยังมีผลไม้
อื ม ไม่เป็นไร
มันก็ยังมีผลไม้ ย่า ย่าเขามือไม้สั่น <laughs> ในการดูแลหลาน เพลียเพลีย
ดูแลหลานดิ
นอนน้อย นอนน้อย
ดูแลหลานดิ
ข้าวเข้าหล่นลิก้า เกือบอดกินแล้วลูก แต่จริงๆแล้วข้างในก็มีของขายนะครับ แต่ว่ามันอาจจะเป็นของที่เขาแบบไม่ได้ชอบ ก็เป็นการเตรียมตัวไปเที่ยวเชียงรายหนึ่งคืน กับทริปที่มีชื่อว่าอะไรดี จองด่วน พาคนป่วนไปเชียงราย
เจ็ดแปดสี่ เอส แอล เจ็ดแปดสี่ ซึ่งจะเดินทางไปยังท่าอากาศยานนครศรีธรรมราช เรียนเชิญผู้โดยสารทุกท่านกรุณาขึ้นเครื่อง
ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกครับ ไอ้ยะ ลากกระเป๋าทั้งวัน ไม่รู้ข้างในมีอะไร ลิก้าจะลาก ลิก้าจะลาก ลากมาดูเครื่องบิน แล้วจะไปไหนต่อเนี่ยครับ ช่วงคอยขึ้นเครื่องครับ ไม่รู้ลากไปไหนครับเนี่ย ลากทั่วสนามบินแล้วครับ จะไปไหนครับ พาลิงขึ้นเครื่องบินครับ
สวัสดีค่ะ เอ บี ซี อยู่ขวามือ เอ เจ เค อยู่ซ้ายมือ
พร้อมเดินทางไหมครับ ลิงน้อย พร้อมนะ
Sit back upright with the armrest down, stow tray table, open window shades, and refrain from using mobile during. Please turn off all electronic devices and flight mode are not allowed.
ครับ ลงเครื่องมาแล้วครับ ลองทานข้าวซอยตัด เป็นรสช็อกโกแลตครับ รสชาติเป็นไงครับย่า
อื้อฮือ
เขาบอกเป็นข้าวซอยตอนแรกเรานึกเหมือนเป็นข้าวทอดเนาะ มันไม่ใช่เนาะ ก็หวานหวาน
หวาน
หอมหอมกรอบไม่มาก
ๆไม่กรอบจริงๆมันต้องกรอบ
ไม่กรอบมาก เหรอ จริงๆต้องกรอบเหรอ
อืม
ย่าเคยกินเหรอเคยกินเหรอ
เคย
อ๋อ หรือยี่ห้อนี้เขาเป็นแบบนี้เปล่า
ไม่รู้
มันก็ออกดูเป็นเหนียวเหนียวกรอบกรอบๆไม่ไม่ไม่กรอบมากครับ เขาเป็นข้าวซอยตัดครับ มาถึงก็เล่นต่อเลยครับ ช่วงคอยรถครับ ก็เลยพาย่ากับลิก้ามากิน Potato Corner ครับ ก็อ้า <laughs> ลิก้าอ่า มาคอยรถครับ ก็เลยกิน Potato Corner ครับ
อย่าเพิ่งลูก
แล้วก็ลิก้าก็เลยซนครับ ลิก้าไม่ดึงลูก ถ้าหนูดึงมันก็จะขาดนะลูก โอเค อ่ะย่าลองชิมครับ
อันนี้นะ
อันนี้น่าจะเป็นอ่าไข่ไข่เค็ม spicy อร่อยไหม
อร่อย
อันไหนอร่อยกว่ากัน ข้างซ้ายนี่น่าจะชีส
ย่าว่าอันนี้อร่อย
เหรอ ลองกินชีสอีกที
อันนี้ออกหวาน
ออกหวาน ลิก้ากินไหมลูก ไม่กินเหรอ เด็กไม่ชอบนะครับ อันนี้ขายลิก้าไม่ได้ กินไหมลูก ไม่เอา ลิก้าไม่กินนะทำไมไม่กินนะลูก ยังไม่อยากกินเหรอ เดี๋ยวคอยรถแป๊บนึงเนาะ เดี๋ยวพ่อไปรับรถแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน เดี๋ยวคอยไปเที่ยวกันครับ ได้รถแล้วลิก้า ไหนโทรฉายโชว์แม่ก่อนเร็วฮะรถเชียงรายด้วย นี่เป็นรถโตโยต้าวีออส <laughs> นะเอ เอามาส่งให้ ตอนแรกจองเป็นสวิฟนะเขาใจดีให้เป็นวีออสเลยนะ <laughs> ถึงแล้วครับ ถึงแล้วหรือเปล่า ยังไม่ถึงเลย นั่งหน้า แดดร้อน ได้รถเช่ามาแล้ว กำลังไปเช็คอินที่โรงแรมครับ ย่าอยู่ข้างหลัง ย่า say hi
ค่ะ
ครับ ได้มาพักที่ One Budget Airport ครับ
มีไฟด้วยค่ะมีไฟด้วยมีไฟ
<laughs> มีไฟเหรอลูก เป็นห้องเล็กๆนะครับ ซึ่งเขาก็จัดได้ดี ห้องน้ำสะอาดสะอ้านมาก เหมือนเป็นโรงแรมใหม่ครับ เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ แชมพูยาสระผมหรือ ครีมอาบน้ำ แล้วก็มีไดร์เป่าผมให้นะครับ นี่ก็เป็นอ่างล้างหน้าโถชักโครกนะครับ มีคนช่วยครับ วันนี้มาเชียงรายนั่งเครื่องบินมาครั้งแรกเลยครับ ฮะเอาไปไหนเนี่ยลูก อ้าวทำไมไปโยนอย่างนั้นล่ะลูกฮะ
ไม่โยนไม่โยนไม่โยน
นี่ก็เป็นห้องเล็กๆนะครับ ภาพบรรยากาศรวมๆ มีไฟอ่านหนังสือด้วยครับ มีโต๊ะวางของเล็กๆน้อยๆ แล้วก็มีเตียงอาริก้าจำจำขึ้นมาจำเลย
ถอดรองเท้าก่อนต้องถอด
อ๋อ ต้องถอดรองเท้าก่อนใช่ลูกอ่าให้ย่าถอดรองเท้าก่อน
ต้องถอดรองเท้าก่อน
มีทีวีนะครับ แล้วก็มีตู้เย็นเล็กๆอยู่ข้างล่าง โต๊ะเขียนหนังสือ ก็มีนะครับ สิ่งที่น่ารักมากๆก็คือ เขามี welcome drink ที่เป็นน้ำเก๊กฮวยครับ วางอยู่ข้างล่าง
ปีนนี่ดิ
เนื่องจากว่า
ปีนขึ้นดิ
เราจองกันแบบเร็วๆนะครับ ห้องเราจองสองห้อง ราคา
เหมือนเป็นนู่น
ไม่ถึงพันบาท
บอกมันเหมือน
ถูกมาก ฮะ
บอกมันเหมือนเป็นนู่น
เหมือนแมนเนอร์เลยเหรอลูกฮะ เหมือนแมนเนอร์เหรอ เหมือนเหมือนเหมือนคอนโดหนูเหรอฮะเหรอมันเล็กๆเหมือนกันเหรอลูก
มันเล็กๆเหมือนกัน
อ่ามันเล็กๆเหมือนกันเลยเหรอโอ้จำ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 ระวังหล่นนะจำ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 ระวังหล่นนะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกันครับ ที่เชียงรายกับทริปที่มาแบบเร็วๆ มาครั้งหนึ่งคืนแล้วก็กลับ <laughs> ครับ นี่น่าจะเมาเครื่องบินครับ ถึงแล้วครับ วัดห้วยปลากั้งครับ สถานีแรกของทริปนี้ครับ พาย่ามา พาหลานมาโอ้
Slight left.
โอ้โหโอ้ไม่ธรรมดานะครับ เจ้าแม่กวนอิม
ใหญ่
องค์ใหญ่มากครับ
โบสถ์ก็สวย
อุโบสถก็สวยครับใช่ ตอนแรกก็แอบนึกในใจว่ามากับผู้สูงอายุก็มาแต่วัด <laughs> แต่ปรากฏว่าวัดสวยจริงครับ โอ้ไม่ธรรมดา ปกติผมเคยมาไม่ไม่รู้
Slight left.
เมื่อก่อนมีแบบนี้หรือเปล่าครับ ผมมาเมื่อสิบห้าปีที่แล้ว
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเนาะเพิ่งมีครับ โอ้โห ใหญ่มาก ใหญ่จริงอะไรจริงครับ โอ้โหมังกรขึ้นไป
Then slight right.
โอ้ ใหญ่มาก เดี๋ยวผมจอดรถก่อนครับ เขามีบริการรถครับ
รถอะไร
เมื่อสักครู่นี้เขามีรถคิตตี้อันนั้นนะครับ รถคิตตี้อันนั้น
ป่านนี้รถอะไรป่านนี้รถอะไร
อันนั้นน่าจะเป็น รถนิสสันนะลูก เขาเขาแปลง เขา transform มาถึงวัดห้วยปลากั้งครับ พระโพธิสัตว์กวนอิมปางพบโชคครับ
แล้วก็นี่เดี๋ยวก้นเดี๋ยวก้นเดี๋ยวก้น นี่ปิ๊ก
ใหญ่มากเลยครับเจ้าแม่กวนอิมครับ
นี่ปิ๊ก นี่นี่
Big Tiger Big Tiger ลูก Big Tiger Big Tiger อันนี้ tiger ลูก นี่ tiger ลูก tiger
ด้านล่างก็จะเป็น บันไดขึ้นมานะครับ แต่ว่าเราอ่ะขึ้นผ่าน อ่ารถที่เป็น เหมือนรถแทรมเป็นรูปคิตตี้นะครับ เขาบริการฟรีครับ แต่เราก็สามารถทำบุญได้นะครับ คือมังกรเนี่ยใหญ่มาก ดูเกล็ดสิครับ ใหญ่มากจริงๆ คือตอนแรกย่า <laughs> คือเวลาไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยย่าก็จะแบบไปวัดไปวัดไปวัด เราก็แบบ ก็ก็ไปวัดก็ดีนะครับ แต่ว่าบางทีเราก็อยากไปเที่ยวที่แบบที่ที่ มี อะไรให้ชม แต่ปรากฏว่าวัดนี้นี่ไม่ธรรมดาจริงๆครับ ปกติจะมาแต่วัดร่องขุน วัดร่องขุนว่าไม่ธรรมดาแล้ว วัดนี้นี่ สุดๆไปเลยครับ ผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับ
มีไอ้นี่เลยมีไอ้นี่ด้วย ปามีไอ้นี่ด้วยรู้ พี่หมอยพี่หมอย
ไหนลูก
พี่หมอย
นี่พระแม่กวนอิมลูก ไหว้ซะลูกไหว้ซะไหว้สาธุสาธุ สาธุเพื่อความโชคดี เขาก็ให้เราจุดธูปสามดอกครับ แล้วก็ขอพรได้ มีคนเอาข้าวมาถวาย แล้วก็มาพบ พระครูด้านในครับ เป็นวัดที่น่าสนใจมาก มาเชียงรายอย่าลืมมาแวะนะครับ มีร้านอาหารด้วย ขายข้าว ขายกาแฟครับ
ไปไหนอะ
เดี๋ยวเราไปชมโบสถ์กันครับ
เนี่ย ช่วงวัน
ใครใครใครเป็นคนสวดนะ
กงหนูอะ
กงก็คือพ่อของ
กงปาลีอะ พ่อของ
ย่า
พ่อพ่อของแม่หนูอะไอยพ่อของพ่อหนูอะ
อ่า สวดสวด สาพ่อเถียงล้อซิ่ง ตีล้อซิ่ง
สา สาพ่อฮอเถียงหลอซิงตีหลอซิงหนังหนังลีหลังหลังหลีซิงเจ๊ก
ไอ้นี่เอาคนพี่ปันด้วยหนู บอกเอาพี่ปันไปด้วยหนูบอกเอาพี่ปันไปด้วยหนู
เจ๊กเฉียกใจเอียงหวยอุยติ้งเนี่ย
อ๋อ
เอาพี่ปันไปด้วยเหรอ
เอาพี่ปันเหรอไหนพี่ปันลูก พี่ปันไม่ได้มาลูก ลิก้าเห็นเด็กหรือเปล่าครับ
ฮะ
เห็นเด็กเปล่าเลยเรียกว่าพี่ปัน
อ๋อ
ลิก้าเห็นอะไรอีกแล้วลูก เห็นจน จนพ่อกลัวไปแล้วลูก ครั้งนั้นก็เห็นที่
นี่ลงไม่ได้ลง
ครั้งนั้นก็ไปเห็นที่เครื่องเล่นทีหนึ่งนะครับ ก็อาจจะเป็นจินตนาการของเด็กๆนะครับ มาชมมังกรใกล้ๆครับ ใหญ่มากครับ
นี่ small small small
อ่า
อันนี้ small small
นี่ big
big
small
ใช่ใช่
ไป small นี่ small small ก่อนมาดู small สิ
จ้าจ้า
มาดู small ก่อนดู small ดู
อ๋อ ตัวเล็กเหรอลูก small ใช่ไหม
แลบลิ้นมีแลบลิ้น
<laughs> มาชมโบสถ์ครับ เราสามารถอ่าอธิษฐานด้านล่างครับ แล้วก็ขึ้นไปชมโบสถ์ด้านบนครับ
ได้ได้เดี๋ยวเราก็ถอดตรงนี้สิลูก เดี๋ยวย่าถอดให้
อ่าลิก้าใส่รองเท้ามาถอดรองเท้าด้วยลูก
เดี๋ยว
โบสถ์ขาวสวยมากครับ เสาโบสถ์ ปั้นเป็น สิงห์ เป็นโอ้ผมอาจจะไม่รู้ ตัวละครในวรรณคดีเท่าไหร่นักนะครับ แต่ว่า สวยมากครับ สวยมากจริงๆครับ ย่ากลัวรองเท้าลิก้าหายเหรอ อ๋อ ย่าถือ รองเท้ามาด้วยครับ โอ้พระพุทธรูปในโบสถ์ สง่างามมากครับ มีนักท่องเที่ยวมาเยอะมากๆ ทั้งไทยทั้งต่างชาติครับ ส่วนลิงน้อยก็มาขอพรที่วัด ห้วยอะไรนะ
ห้วยปลากั้ง
ห้วยปลากั้งครับ
อ๋อใช่ใช่ถอด
อ่าถอดแมสอ่าถอดแมสมามาลูกมา โอเค ไป
ต้องนั่งต้องนั่งตรงไหน
นั่น over there อ่า นั่งลงกูกราบพระครับ อืม
ย่าพากราบพระ
จะให้พ่อสอนกราบครับ เรามารับชมผนังโบสถ์กันครับ นี่คือผนังโบสถ์นะครับ
ไม่รู้
<laughs> ตอนนี้เรามาชมพระแม่กวนอิมโพธิสัตว์ด้านในของอาคารพบโชค
บอก บอกข้างในมันมีอะไร
ธรรมเจดีย์ครับ
ข้างในมันมีอะไร
เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ว่าข้างในมีอะไรลิก้าตัวหนักขึ้นนะลูก วัดนี้ปิดสามทุ่มครึ่งนะครับ ทุกวันครับ โอ้พระแม่กวนอิมทำจากไม้ครับ เจ้าแม่กวนอิมครับ หรือพระแม่กวนอิมทำจากไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ องค์ใหญ่มากครับ ลิก้าเพิ่งเจอครั้งแรก เราสามารถทำบุญซื้อที่ดินได้ ซื้อข้าวสารให้กับเด็กกำพร้าได้นะครับ แล้วก็เช่าพระแม่กวนอิม สามารถเช่าได้เช่นกันครับ สร้อยข้อมือที่เป็นรูปประคำ หนึ่งร้อย ถ้าเป็นรูปพระแม่กวนอิมวัดห้วยปลากั้ง ห้าร้อยบาทครับ ผมว่าวัดนี้ทำดีเลยนะครับ เป็นการสนับสนุน ประชาชนให้ยึดมั่นในศาสนาและส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวด้วยครับ ย่าบอกว่าดูในทีวีมานาน ได้มาเที่ยวดีใจใหญ่เลยครับ ครับด้านบนครับจะมีพระแม่กวนอิมครับมีปางหลายปางมากนะครับอย่างนี้ปางพยากรณ์อันนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับท่านใดที่เล่นหุ้นนะครับหรือใครที่ซื้อหน่วยลงทุนจะได้พยากรณ์ได้ถูกต้องนะครับ ยังมีปาง อ่าลิก้า ลิก้าดึงดึงมือครับปางเนรมิตครับ อันนี้ก็คืออยากให้ ได้สิ่งใดสมหวังตามปรารถนานะครับ นี่นี่ลิก้ามาดูนี่ นี่ทำไมปางนี้ มีหลายหน้าลูก นี่ปางนี้ ปางปราบมารแบบสามภาคครับ ทั้งมนุษย์สวรรค์นรกครับใครที่เจอเรื่องร้ายผมว่าต้องมาสักการะปางนี้ครับ ด้านบนนะครับจะมีอยู่หลายปางมากครับมี น่าจะยี่สิบปางได้ครับปางดีดน้ำมนต์ครับปางประทานพรครับ ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่นี่ปิดสามทุ่มครึ่งครับใครมาเที่ยวก็มาได้ครับ ลิก้าเริ่มหิวข้าวแล้วครับ <laughs> จะให้พ่อใส่รองเท้าให้ ไม่ยอมให้ย่าใส่รองเท้าให้ครับ บรรยากาศวัดนี้มาช่วงเย็นจะดีมากครับเพราะว่าร่มแล้วก็บรรยากาศดี พร้อมที่จะ ให้เรานั่งพักผ่อนเดินเล่นได้นะครับแต่ตอนนี้ลิก้าเริ่มหิวข้าวแล้วครับ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าเราไปเที่ยวไหนกันต่อครับ โอ้รองเท้ามาให้พ่อขนาดนี้เลยเหรอ โอเคโอเคเดี๋ยวพ่อใส่ให้ ครับถึงร้านเรือนนรินทร์ครับ ติดแม่น้ำเลยทริปนี้มาแบบเร็วๆบรรยากาศดีมากร้านนี่ติดแบบติดแม่น้ำเลยครับแม่น้ำใหญ่มาก
แม่น้ำกก
แม่น้ำกกครับอ่าลิก้านี่แม่น้ำกกลูก ชื่อร้านเรือนนรินทร์นะครับเฮือนนรินทร์เดี๋ยวไปดูด้านหน้าครับ เดี๋ยวไปรับชมเมนูครับ ไม่รู้ลิก้าจะกินได้เยอะหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูครับ เอ้ยแม่น้ำกกครับนี่คือแม่น้ำกกนะครับลิก้าแม่น้ำกกนะลูก อาหารมาแล้วครับออเดิร์ฟอาย่าชิมก่อน
ออเดิร์ฟ เดี๋ยว
นี่คือออเดิร์ฟครับอันนี้คือผัดผักรวมของลิก้าครับ
ของลิก้าเขา
กุ้งตัวใหญ่อยู่ อันนี้ออเดิร์ฟให้ย่าชิมอะไรอะไส้อั่ว
อืม ไส้อั่วอร่อยมากอร่อยมาก
ไส้อั่ว ไส้อั่วอร่อยมาก ไส้อั่วน้ำพริกอะน้ำพริกเป็นไง
อือหือเดี๋ยวสิน้ำพริกเนี่ย ออเดิร์ฟเนี่ยอร่อยมาก
อันนี้น้ำพริกอะไรอ่ะ
น้ำพริกหนุ่มนะเอ้ย
น้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกที่เขาจิ้มแหละเหมือนยังไม่สุกพอดีพอดี
น้ำพริกหนุ่ม เผ็ดไหม พอดีนะครับ โอ้นี่ต้มยำ
อร่อยมาก
ต้มยำหม้อใหญ่มาก
เดี๋ยวขอหลบก่อน <laughs> หลบน้องลูก
อืม เนื่องจากวันนี้เรามากันแค่
สามคน
สามคน ย่าลิก้า แล้วก็พ่อลิก้าครับ เลยมีกับข้าวแค่นี้ครับ
แค่นี้คงกินไม่หมดอ่ะ
อ่า ขอตัวให้ลิก้าทานข้าวก่อนครับ ถึงตลาดที่เรียกว่า night market ครับของเชียงรายครับ ลิก้าถ้าจะง่วงครับ ดู
ไปไปนี่ก็ตึงอ่ะ
งอแงพอควร ให้อุ้มให้อุ้ม ตะกี้ย่าจะชวนเดินไม่ยอม บรรยากาศก็มีเสื้อผ้าขาย ของกินก็มีครับ เยอะมากๆ เออเสื้อสองตัวร้อยห้าสิบสีขาว อสูเสื้อสองตัว ร้อยห้าสิบสีขาว อ๋อ แต่เป็นทรงผู้ชายใช่ปะ
อืม
เป็นเสื้อนักเรียนเหรอ
อืม
อ๋อ เป็นเสื้อเชิ้ต นี่ขนมโบราณลิก้า
มาได้ค่ะ
ขนมโบราณ นี่ตุ๊บตับ มีหลายอย่างเลย คนคึกคักมากครับ ให้ป่าอุ้ม ให้ป่าอุ้ม อ๋อ เขาเดินคนละฝั่งครับ ด้านซ้ายกับด้านขวา บรรยากาศตลาดครับ เดินเสร็จก็ว่าจะกลับไปโรงแรมแล้วครับ มีชุดเด็กชุดละหนึ่งร้อยครับ <laughs> หัวลิก้าเขกกล้อง ลิก้านี่ชุดนี่มีสไปเดอร์แมนด้วย
มีเป็ดด้วยมีเป็ดด้วย
เออมีเป็ดด้วย
มีโรเลมอนด้วยมีโรเลมอนด้วย
อ๋อ มีเยอะเลย
มีมี
อ๋อ ชุดละสามร้อยห้าสิบ มีตัดแว่นด้วยครับ โอ้ ผมว่าตลาดนี้มีทุกอย่าง ยาวมาก ไกลมาก เอาไปไหน ไปไหน อ้าว run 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 run
ชอบลายไหนดึงดูตามสบายเลยนะครับ
ลิก้าได้พี่เสือครับ มาซื้อเสือแก้ว
ตัวเล็กก็มีดูตัวเล็กก่อนมันมีหลายตัวเลยนะ
มีหลายแบบเลยครับ มีช้าง มีมังกร มีปลา ตัวละห้าสิบบาทครับ
ตัวเล็กมี
อ่า นี่มีพี่เขาก็เอาเสือเหมือนกัน เห็นไหมลิก้า
นี่มีเป็ดด้วยลูกกาบกาบกาบ